โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆ ถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอก แค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติ เธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติ ตู้ไปรษณีย์ หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ ห้าศูนย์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  เสียงสันติ ตู้ไปรษณีย์ หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ ห้าศูนย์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  โทรศัพท์ สองหกศูนย์ หกสองเจ็ด สองหกศูนย์ หกสองเจ็ด ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย
สามสิบ นาทีต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับรายการ พระธรรมนำชีวิต ซึ่งจะเสนอโดย InTouchMinistries ร่วมกับสื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ ห้าศูนย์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 
คุณมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ คุณมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตคุณ คุณจะใช้มันเพื่อสิ่งที่ถูก หรือเพื่อสิ่งที่ผิด เพื่อสิ่งที่ดี หรือเพื่อสิ่งที่ชั่ว ก็ขึ้นอยู่กับคุณสวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระธรรมนำชีวิตของ InTouch Ministry ซึ่งเป็นการสอนพระคัมภีร์ของดอกเตอร์ชาลส์สแตนเลย์ โดยมีอาจารย์วัชรพงษ์วงศ์วาดเป็นผู้ให้เสียงภาษาไทยนะคะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีรับมือกับความคิดของคุณ คุณจะพิจารณาถึงลักษณะต่างๆในการควบคุมความคิดของคุณให้ไปในทางที่ถูกต้องดีงามได้อย่างไรนะคะ ขอเชิญค่ะ
พี่น้องครับท่านทราบไหมครับว่า ภายในตัวท่านนั้น พระเจ้าได้ใส่ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ไว้ในท่าน โดยเฉพาะความคิด ท่านสามารถคิดในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าจะยิ่งใหญ่ในด้านใดนั้น จะเป็นด้านที่ถูกหรือผิด ชั่วหรือดีนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครเป็นผู้ควบคุมความคิดของท่าน ท่านทราบไหมครับว่า สิ่งที่ซาตานต้องการจะยึด หรือต้องการจะควบคุมนั้นก็คือความคิดของท่านนั่นเอง ถ้ามันมีช่องทางที่จะเข้าไป มันก็จะทำทันที เพราะว่านั่นคือความปรารถนาของมัน หลายครั้งพี่น้องครับซาตานได้ใส่บางอย่างเข้ามาในความคิดของเรา แต่ว่าเราได้ทำอะไร เราไม่ได้ขจัดมันออกไป และเราปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้น อย่าลืมนะครับว่าตัวเรานั้นที่เราทำหรือว่าที่เราเป็นอยู่นั้น เป็นผลมาจากการที่เราได้คิด ได้เห็น หรือได้สัมผัส ได้มีประสบการณ์ในอดีตของเรา สิ่งเหล่านี้อยู่ภายใต้จิตสำนึกของเรา พี่น้องครับแล้วซาตานทำอะไร มันจะดึงเราให้หันกลับมาสู่อดีตของเรา ไม่สำคัญว่าซาตานสามารถที่จะอ่านความคิดของท่านได้หรือไม่ แต่ว่าที่แน่ๆมันจะวนเวียนรอบๆอยู่ตัวท่าน นานพอจะรู้ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ และมันจะโยนการทดลองเข้ามาสู่ท่าน และน่าแปลกใจนะครับ ที่มันสามารถดึงเอาขยะแห่งความคิดในอดีตของท่านนั้น ออกมาอย่างมากมาย พี่น้องครับท่านเห็นไหมว่า สิ่งต่างๆที่ท่านเคยคิด ที่ท่านเคยเห็น หรือท่านเคยได้ยิน สิ่งเหล่านั้นยังคงอยู่ในความคิดของท่าน และนั่นคือเหตุที่ว่าเราต้องพึ่งในฤทธิเดชและพระคุณของพระเจ้า ที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้ นี่คือตัวอย่างนะครับของวิธีการที่ซาตานทำงาน กษัตริย์ดาวิดนั้นเป็นบุรุษที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ท่านเป็นกษัตริย์ของประชากรของพระเจ้า ถูกเลือกโดยพระเจ้าที่จะมาเป็นกษัตริย์ พี่น้องครับได้มีอะไรเกิดขึ้นกับท่าน ปรากฏว่าในเย็นวันหนึ่ง ดาวิดนั้นได้ดำเนินอยู่บนดาดฟ้าหลังคาพระราชวัง และท่านได้มองออกไปและเห็นนางบัตเชบา นางกำลังอาบน้ำอยู่ พี่น้องเราเห็นไหมครับว่า ประการแรกคือดาวิดเห็นนาง และจากนั้นก็ส่งคนไปรับนางมา และพระคัมภีร์ยังกล่าวว่าดาวิดได้ทำบาปกับนาง ปัญหาของดาวิดนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ปัญหาเกิดขึ้นอยู่ระหว่างเวลาที่ท่านมองเห็นนาง และเวลาที่ท่านเองก็และเวลาที่ท่านได้ส่งคนไปรับนางมา เพราะว่าเมื่อดาวิดเห็นนาง สงครามเริ่มเกิดขึ้นทันที สมมุติว่าดาวิดได้พูดกับตัวเองว่า เราได้มองไปที่ผู้หญิง และเราปรารถนาในตัวเธอ แต่เราเป็นกษัตริย์ เราเป็นกษัตริย์ของประชากรของพระเจ้า เราได้อุทิศตัวให้กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าได้ทำงานในชีวิตของเรา พี่น้องถ้าดาวิดได้จดจ่อความสนใจของท่าน ไปที่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และอยู่กับพระพรต่างๆของพระเจ้าในชีวิตของท่านแล้ว แน่นอนว่าดาวิดจะมีชัยชนะอย่างแน่นอน ตอนนี้ผมจะแสดงให้ท่านเห็นถึงกระบวนการ พี่น้องครับท่านเห็นไหมครับว่าดาวิดนั้นเห็นนาง และแทนที่ดาวิดจะหันไปจากนาง และมองไปที่พระเจ้า แต่ดาวิดทำไม กลับส่งคนไปรับนางมา พี่น้องครับ ถ้าท่านเรียกหาความบาป ซาตานจะส่งมาให้ท่านถึงประตูบ้านเลย แท้จริงแล้วดาวิดไม่จำเป็นจะต้องส่งคนไปรับนาง แต่ท่านเลือกที่จะคิดวนเวียนอยู่กับนางบาเชบา แทนที่จะคิดถึงภรรยาของตัวเอง หรือคิดถึงพระเจ้า จริงๆแล้วพี่น้อง เรามีพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา ที่เราจะเลือกในสิ่งที่เราเชื่อ หรือเลือกในสิ่งที่เราคิด แต่ท่านอาจจะบอกว่า ฉันคงทำไม่ได้หรอก ถ้าท่านคิดอย่างนั้นพี่น้อง ท่านรู้ไหมครับว่า ความคิดอย่างนี้นะครับ เป็นความคิดที่บอกว่าเราทำไม่ได้หรอก เป็นข้อแก้ตัวที่ซาตานได้ใส่เข้ามาในความคิดของท่าน ซึ่งในความจริงแล้วท่านทำได้ และท่านเลือกได้ ดังนั้นพี่น้อง เราต้องรักษาความคิดของเรา เราต้องรักษาจินตนาการของเราให้ถูกต้องอยู่เสมอ จากตัวอย่างของเอวา นี่คือสิ่งที่ซาตานทำ อะไรที่ซาตานได้พูดกับเอวา ซาตานพูดว่า ดูสิ เจ้าสามารถกินผลไม้นั้นได้ และเจ้าจะฉลาดเหมือนกับพระเจ้าเลย และนางเริ่มที่จะจินตนาการถึงการมีความคิดที่ฉลาดเทียบกับพระเจ้า พี่น้องเช่นกัน ซาตานได้พูดกับดาวิดว่า ไปนอนกับนางบัตเชบาสิ แล้วเจ้าจะทำให้ความปรารถนาของเนื้อหนังของเจ้า พึงพอใจ มันไม่สำคัญหรอกที่ว่านางเป็นภรรยาของใคร และที่แทนที่ดาวิดจะฟังพระเจ้า ท่านกลับฟังเสียงของมารซาตาน พี่น้องที่รักครับ เราก็เช่นกัน ในการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวัน มารก็จะหาโอกาสที่จะเข้ามาทดลองความคิดของท่านอยู่เรื่อยๆ และนี่คือสิ่งที่ผมจะมอบให้แก่ท่าน ก็คือขั้นตอนต่างๆ ในการรับมือกับขบวนการความคิดของท่าน ประการแรกนี่คือคำถามง่ายๆ แต่เป็นคำถามที่สำคัญมากๆ คือเราถามตัวเองว่า ทำไมฉันจึงคิดสิ่งนี้ ถามตัวเราเองว่าทำไมเราคิดในสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ นั่นคือคำถามง่ายๆ แต่ว่าเป็นกุญแจ เพราะบางครั้งพี่น้องเราพูดว่า ฉันคิดสิ่งนี้เพราะว่า และจากนั้นท่านก็ลังเลใจ และท่านก็ไม่ต้องการที่จะตอบคำถามนั้นด้วยซ้ำไป แต่ขอให้เราจำสิ่งนี้ไว้ว่า ถามตัวเราเองว่าทำไมฉันคิดสิ่งนี้ และจากนั้นก็ย้ำเตือนตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องคิดสิ่งนั้น ประการที่สองครับ ระบุถึงสาเหตุหลักของความคิดนั้น พี่น้องเมื่อเราพูดถึงความ เมื่อเราพูดถึงการมัวเมาทางโลก หรือความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ ให้เราถามตัวเราเองว่า ทำไมฉันจึงคิดอย่างนั้น และถามต่อมาว่า อะไรคือสาเหตุของความคิดนั้น สาเหตุของความคิดนั้นแน่นอนครับ ก็จะมาจากรูปแบบความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ ที่แทรกซึมอยู่ในความคิดของท่าน ถ้ามันเป็นความโลภ ท่านก็ต้องมาถึงบทสรุปที่ว่า สาเหตุหลักของความปรารถนาของท่านก็คือความโลภ และท่านก็มีความเชื่อถือที่ผิดเกี่ยวกับค่านิยมทางด้านวัตถุในชีวิตของท่าน เห็นไหมครับว่า จนกว่าท่านจะระบุถึงรากที่อยู่ภายใต้ต้นไม้นั้น มันมีรากบางอย่าง บางรากที่เป็นรากหลัก ที่บอกว่านี่คือสาเหตุที่ท่านกำลังคิดเกี่ยวกับสิ่งนี้อยู่ สิ่งนั้นมีผลต่อกระบวนการคิด และเป็นสิ่งที่เป็นแรงจูงใจในการคิดของท่าน สิ่งนั้นเราเรียกว่าราก ถ้าท่านสามารถพูดได้ว่า เหตุที่ฉันคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้อยู่เรื่อยๆ ก็เพราะว่าฉันมีความคิดในสิ่งที่เป็นเรื่องลามก ราคะตัณหาทางเพศ พี่น้องครับ ถ้าท่านสามารถระบุได้อย่างนี้ ท่านก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้ แต่ว่าถ้าท่านพูดว่า ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้อยู่แต่ถ้าท่านพูดว่า ฉันไม่รู้ว่าทำไม ฉันคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้อยู่เรื่อยๆท่านอาจจะพูดว่าก็เพราะว่าฉันต้องการที่จะคิดถึงสิ่งเหล่านี้ ก็เพราะว่าฉันชอบที่จะคิดถึงสิ่งเหล่านั้น หรือคุณอาจจะพูดว่า ฉันไม่รู้ว่าทำไม ทำไมฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่อยๆ พี่น้องครับ ท่านต้องมาถึงจุดที่ต้องยอมรับก่อนว่าความคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นและท่านมีความรับผิดชอบพี่น้องสำหรับการที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้น และขอให้พระเจ้าที่จะสำแดงถึงสาเหตุหลัก ว่าทำไมท่านจึงคิดอย่างนั้น มันอาจจะเป็นเพราะว่าท่านรู้สึกโดดเดี่ยว มันอาจจะเป็นเพราะว่าท่านรู้สึกถึงการถูกปฏิเสธ จงพยายามพี่น้องอย่างดีที่สุดที่จะระบุว่าสิ่งนั้นคืออะไร คำถามที่สามซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญ ก็คือว่า ถ้าฉันคิดถึงสิ่งเหล่านั้นอยู่เรื่อยๆ มันจะนำฉันไปถึงที่ไหน ท่านคิดไหมครับว่า ถ้าท่านสามารถที่จะหยุด และวิเคราะห์และถามตัวเองว่าทำไมฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อะไรคือสาเหตุหลัก ถ้าฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆมันจะนำฉันไปถึงที่ไหน พี่น้องครับ ถ้าท่านคิด เกี่ยวกับความโลภอยู่เรื่อยๆแน่นอนว่าท่านจะทำบางอย่าง และสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือท่านก็จะละเมิดหลักการของพระเจ้าท่านก็จะละเมิดบัญญัติของพระองค์ ท่านก็จะทำลายบทบัญญัติต่างๆของพระเจ้า สิ่งนี้จะนำฉันไปที่ไหน ถ้าฉันคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เรื่อยๆเพราะว่าพระเจ้าได้ตรัสไว้ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อเจ็ดว่า เพราะอย่างที่เขาคิดภายในเขาเขาก็เป็นอย่างนั้น พี่น้องพระเจ้ากำลังตรัสว่าอะไร เราจะเป็นอย่างที่เราคิด ถ้าผมคิดอย่างนั้นเรื่อยๆผมก็จะกลายเป็นอย่างนั้น ถ้าผมคิดอย่างนั้นเรื่อยๆผมก็จะกลายเป็นอย่างนั้น เมื่อผมกลายเป็นอย่างนั้น ผมจะเป็นเหมือนอะไรพี่น้อง เราต้องคิด คำถามต่อไป ถ้าฉันคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ต่อไป สิ่งเหล่านี้จะนำฉันไปสู่ที่ที่กำลังจะไปไหม เอาล่ะ ผมต้องการให้ท่านคิดเกี่ยวกับสิ่งนี้สักครู่หนึ่ง แน่นอนที่ผมหวังและวางใจว่า เราทุกคนมีจุดประสงค์บางอย่างในชีวิตของเรา และเรารู้ถึงทิศทางเป้าหมายของเราแน่นอน พี่น้องครับท่านอาจจะมีความทะเยอทะยานบางอย่าง และความปรารถนาบางอย่างในชีวิต ที่ท่านเองต้องการจะประสบความสำเร็จในสิ่งเหล่านั้น ดังนั้น ให้ท่านถามตัวท่านเองด้วยคำถามนี้ ถ้าฉันคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เรื่อยๆหรือยอมให้สิ่งเหล่านี้ที่จะแทรกซึมในความคิดของฉัน และกินเวลาของฉันมากขึ้นมากขึ้น สิ่งนี้จะนำฉันไปยังที่ที่ฉันกำลังจะไปไหม ยกตัวอย่างเช่น ท่านเป็นนักเรียน และท่านมีเป้าหมายใหญ่บางอย่างสำหรับชีวิตของท่าน พี่น้องซาตานอาจจะ มาเผชิญหน้ากับท่าน ไม่ว่าท่านจะหันไปทางไหนก็ตาม พี่น้อง ท่านกำลังสู้รบกับความคิดที่ไม่บริสุทธิ์เหล่านั้น ในความคิดของท่านอยู่ แต่ให้ท่านถามตัวเองว่า ถ้าฉันยอมตนเองต่อความคิดเหล่านั้น ฉันสามารถจะไปถึงที่ฉันกำลังจะไป ไหม เมื่อพระเจ้าให้ทิศทางที่เจาะจงกับชีวิตของฉัน พี่น้องครับ นั่นคือคำถามหลัก ท่านต้องใส่สิ่งเหล่านั้นในความคิด โดยเฉพาะลูกๆของท่าน เมื่อพวกเขายังเล็กๆอยู่ว่า มันจะนำฉันไปที่ที่ฉันกำลังจะไปไหม ถ้าไม่พี่น้อง เราบอกเขาว่าอย่าทำ สิ่งต่อไปก็คือว่า เมื่อท่านเริ่มที่จะคิดเกี่ยวกับความคิดที่ชั่วร้าย ก็พูดต่อพระเจ้าว่า พระเจ้าในเวลานี้ ข้าพระองค์กำลังมัวเมาอยู่ในทางโลก ข้าพระองค์กำลังเต็มด้วยความโลภ ความอิจฉา ความริษยา ข้าพระองค์เต็มด้วยความสงสัย ข้าพระองค์ท่วมท้นด้วยความรู้สึกสงสารตัวเอง พี่น้อง ให้เราบอกรายละเอียดต่อพระเจ้า เราสารภาพต่อพระองค์ได้ ให้เราบอกกับพระองค์ว่า ข้าพระองค์ขอสารภาพสิ่งเหล่านี้ต่อพระองค์ ขอพระองค์ ข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่ พี่น้องครับ แม้ว่าท่านไม่รู้สึกที่จะทำอย่างนั้นก็ตาม พี่น้องที่ท่านไม่รู้สึก ที่อยากจะทำอย่างนั้น เพราะว่าการกลับใจคือการกระทำแห่งความตั้งใจครับ เป็นความตั้งใจที่เราจะเปลี่ยนความคิดของเรา ถ้าท่านรอจนกระทั่งท่านรู้สึก ที่จะทำอย่างนั้น พี่น้องครับ ท่านกำลังลื่นลงหน้าผา และมันก็สายเกินไปเสียแล้ว ให้เราดูในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อเก้า ได้บอกว่า หนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร อะไรคือทางของตนในที่นี้ ทางของตนที่นี่ก็คือว่า เป็นทางที่เขาเลือก โดยความคิดที่จะดำเนินไป ทางของเขาคือผลที่เกิดจากการคิดของเขา หนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร พระคัมภีร์บอกว่า โดยระแวดระวังตามพระวจนะของพระองค์ ท่านต้องการที่จะเรียนรู้ที่จะรับมือกับความคิดของท่านไหม พี่น้อง ผมต้องการจะบอกสิ่งหนึ่งแก่ท่าน ผมไม่สนใจว่าใครที่คุณเคยพูดด้วยเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ในการที่เราเองจะรับมือกับความคิดของเรา พี่น้องมันจะไม่เป็นผลแต่อย่างใด จนกว่าท่านจะเริ่มที่จะเติมความคิดของท่านด้วยการจดจำพระวจนะของพระเจ้า ทุกๆสิ่งที่ผมได้พูดไปจนถึงจุดนี้นะครับ จะไม่เกิดผลถ้าท่านก้าวข้ามสิ่งนี้ไป ท่านต้องการที่จะควบคุมความคิดของท่านไหม ฟิลิปปีบอกว่าอะไร ฟิลิปปีบทที่สองข้อห้าบอกว่า ท่านจงมีน้ำใจหรือความคิด ต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ นั่นหมายถึงว่า ถ้าพระเจ้าตรัสว่า ให้ความคิดแบบนี้อยู่ในท่าน พี่น้องมันสามารถอยู่ในท่านได้ เปาโลได้กล่าวว่าเรามีพระทัยของพระคริสต์ในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบหก นั่นคือศักยภาพที่มีอยู่ในตัวท่าน พี่น้องการเปลี่ยนแปลงความคิด คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของเราด้วย พี่น้องนั่นหมายความว่าผมจะต้องมีความปรารถนามีความต้องการที่จะให้ความคิดของผมนั้นได้รับการชำระ ผมเป็นคนเลือก พี่น้องตัวชำระ ความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการอ้างอิงถึงข้อพระคัมภีร์ พี่น้องเมื่อซาตานโจมตีจุดอ่อนที่สุดของท่าน ในเวลาที่ท่านอ่อนแอที่สุด พี่น้องพระเยซูได้ตรัสอย่างไร พี่น้องนึกถึงพระเยซูคริสต์ เมื่อพระองค์ ได้เผชิญหน้ากับซาตาน ซาตานได้โจมตีพระองค์ในช่วงเวลาที่หลังจากที่พระองค์ได้หิว ที่พระองค์ได้อดอาหารอธิษฐานถึงสี่สิบวัน พี่น้องพระเยซูได้หันไปหามัน และกล่าวในมัทธิวบทที่สี่ข้อสิบว่า พระเยซูจึงตรัสตอบว่า ไอ้ซาตานจงไปเสียให้พ้นเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า จงกราบนมัสการพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของท่าน และปรนนิบัติพระองค์แต่เพียงผู้เดียว พี่น้องเห็นไหมครับ พระเยซูได้ใช้เครื่องมืออันเดียว ที่มีประสิทธิภาพสำหรับที่จะควบคุมความคิด และพิชิตซาตานได้ เมื่อมันพยายามที่จะเข้ามาจับกุมความคิดของพระองค์ พระเยซูได้ตรัสว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า พี่น้องและนั่นทำให้ซาตานไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้ได้ เพราะว่านั่นคือพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องซาตานกลัวสิ่งนี้ มันจะหนีจากสิ่งนี้ ท่านต้องการพระทัยของพระคริสต์ไหม นี่คือคำถาม พี่น้องเมื่อเรากลายมาเป็นคริสเตียน พระวิญญาณของพระเจ้าได้เสด็จมาสถิตอยู่ในชีวิตของเรา ในจิตใจของเรานั้นพี่น้อง มีกระบวนการทางความคิดที่ดำเนินไป นั่นหมายถึงว่าท่านและผมมีความสามารถที่จะคิดในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่ดีสิ่งที่กรุณาสิ่งที่น่ารัก พี่น้องเอาล่ะถ้าเราต้องการที่จะคิดอย่างที่พระเจ้าคิด และต้องการตอบสนองอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราตอบสนองและเมื่อซาตานเข้ามาทดลองเรา พี่น้องพระวิญญาณของพระเจ้า ก็จะนำข้อพระคัมภีร์มาสู่ความคิดของเรา เพื่อเราจะสามารถปกป้องตัวเราเอง แต่ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ไว้ในความคิดของเรา แม้กระทั่งพระเจ้าเองพี่น้อง ก็ไม่สามารถที่จะนำข้อพระคัมภีร์ออกมาจากความคิดของท่านได้ ถ้าท่านเองไม่ได้สะสมไว้ นั่นคือเหตุที่บางคนพูดว่า เมื่อฉันถูกทดลองและฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีและฉันก็พ่ายแพ้อย่างยับเยิน เอาล่ะพี่น้องขอฟังอย่างตั้งใจ ท่านไม่สามารถที่จะเอาชนะซาตานในความคิดของท่านได้ โดยการอธิษฐานเท่านั้น พี่น้องเพราะตราบใดที่เราอธิษฐาน ท่านกำลังทำในส่วนของการพูด และท่านกำลังจะบอกพระเจ้าว่าท่านเองแย่แค่ไหน ท่านเองรู้สึกกลัวมากขนาดไหน พี่น้องความคิดของท่านก็จะรับเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามา และมันก็จะพัฒนาความคิดในจิตใจของท่าน ว่าท่านเองแย่มาก ท่านเป็นอย่างนั้น ท่านเป็นอย่างนี้ และท่านคิดถึงแต่เรื่องของความผิดบาป พี่น้อง ท่านไม่สามารถที่จะเอาชนะด้วยการอธิษฐานเพียงเท่านั้น แต่ท่านสามารถที่จะขจัดความคิดผิดๆออกจากจิตใจของท่านได้อย่างไร ไม่ใช่พูดว่าฉันจะดึงพวกความคิดเหล่านี้ออกไปด้วยตัวเอง แต่พี่น้องเราต้องขจัดมันออกโดยการแทนที่ความคิดของเราด้วยสิ่งที่ดีกว่า และสิ่งเดียวที่สามารถชำระความคิดของท่านก็คือพระวจนะของพระเจ้า ดาวิดเองได้กล่าวไว้ในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อเก้าว่า หนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ก็โดยระแวดระวังตามพระวจนะของพระองค์ ท่านต้องการที่จะควบคุมความคิดของท่านหรือไม่ ท่านต้องรับเอาพระวจนะของพระเจ้า และเริ่มที่จะจดจำข้อพระคัมภีร์ต่างๆ และถ้ามีจุดอ่อนในชีวิตของท่าน สิ่งดีที่สุดที่จะทำก็คือ เริ่มต้นด้วยข้อพระคัมภีร์ที่สอดคล้องกับเรื่องนั้น ประการสุดท้าย พี่น้องให้เราดูในพระธรรมฟิลิปปี บทที่สี่ข้อที่แปด นี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับวิธีที่จะสร้างรูปแบบความคิดใหม่ พระองค์ตรัสว่าท่านจะต้องคิดอย่างนี้ ในพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็จงใคร่ครวญดู ท่านต้องเลือกสิ่งเหล่านี้ ยอมรับสิ่งเหล่านี้ และปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ โดยคิดในสิ่งต่างๆ ที่จะนำท่านไปสู่ที่ที่ท่านกำลังจะไป และทำให้ท่านเองเป็นบุคคลที่พระเจ้าต้องการให้เป็น เอาล่ะ ผมจะพูดถึงประการสุดท้าย ท่านจะต้องไปทำในสิ่งที่ผมบอกท่าน นี่เป็นกฎสุดยอดในการควบคุมความคิดของท่าน ซึ่งก็คืออย่ายอมแพ้ พี่น้องพูดกับตัวเอง อย่ายอมแพ้ มาดูข้อพระคัมภีร์ตอนสุดท้าย ซึ่งอยู่ในโรมบทที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ได้บอกว่า เพราะถึงแม้ว่าเขาทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้าแล้ว เขาไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้า หรือหาได้ขอบพระคุณไม่ แต่เขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป เขาอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญา เขาจึงกลายเป็นคนโง่เขลาไป และเขาได้เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตาย หรือรูปนก รูปสัตว์จตุบาท และรูปสัตว์เลื้อยคลาน เหตุฉะนั้น พระเจ้าจึงทรงปล่อยเขาให้ประพฤติอุลามกตามราคะตัณหาในใจของเขา ให้เขากระทำสิ่งที่น่าอัปยศทางกายต่อกัน เพราะว่าเขาได้เอาความจริงเรื่องพระเจ้ามาแลกกับความเท็จ และได้นมัสการและปฏิบัติสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ แทนพระองค์ผู้ทรงสร้าง ผู้ซึ่งควรได้รับความสรรเสริญเป็นนิจอาเมน เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงปล่อยให้เขามีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศ พวกผู้หญิงของเขาก็เปลี่ยนจากการมีสัมพันธ์ตามธรรมชาติให้ผิดธรรมชาติไป ฝ่ายผู้ชายก็เลิกการมีสัมพันธ์กับผู้หญิงให้ถูกตามธรรมชาติเช่นกัน และเร่าร้อนด้วยไฟแห่งราคะตัณหาที่มีต่อกัน ผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันชั่วช้าอย่างน่าละอาย เขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขา พี่น้องพระเจ้าได้อธิบายถึงสิ่งต่างๆที่นี่ เมื่อพระองค์กล่าวถึงคนเหล่านั้นที่มีความผิดในการรักร่วมเพศ และความวิปริตทุกอย่าง ในข้อ ยี่สิบหก บอกว่า เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงปล่อยให้เขา มีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศ เพราะพวกเขาได้ยอมแพ้พี่น้อง พระเจ้าจึงทรงปล่อยให้พวกเขามีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศ พี่น้อง ถ้าท่านยอมแพ้ พระเจ้าก็จะปล่อยให้ท่านไปสู่สิ่งที่ท่านเลือกที่จะคิด ดังนั้นกฎที่สุดยอดก็คือ อย่ายอมแพ้ ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเข้าใจ ทรงอดทนและรักเรา ขอบคุณพระองค์ที่ได้ยกโทษให้แก่เราอยู่เสมอ พระองค์มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา และพระพรต่างๆที่ยังไม่ถูกเปิดเผย พระองค์ทรงรู้ถึงการต่อสู้ต่างๆ ที่เราต้องเผชิญในวันแล้ววันเล่า อาทิตย์แล้วอาทิตย์เล่า ปีแล้วปีเล่า ทั้งชัยชนะและความล้มเหลวต่างๆ ที่เราได้ประสบ พระองค์ไม่เคยแปลกใจเลย เพราะพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งในชีวิตของเรา ขอบคุณพระบิดาเจ้าสำหรับการส่งพระเยซูคริสต์เจ้าที่จะมาเป็นแบบอย่างที่สวยงามสำหรับเรา ซึ่งพระองค์ได้ถูกทดลองเหมือนกับเราทุกประการ เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงเสริมกำลังเรา ให้พลังกับเราที่จะทำในการเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง ขอบคุณพระบิดาเจ้าเมื่อเราผิดพลาด พระองค์ไม่เคยซ้ำเติมเรา แต่พระองค์ได้ยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ที่เปี่ยมด้วยความรักและการยกโทษ มาพยุงเราขึ้น ขอพระองค์ทรงชำระเราด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า และทำให้เราอยู่ในเส้นทางและดำเนินต่อไปในทางของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คุณผู้ฟังคะนั่นก็เป็นคำสอนของดรชาลส์สแตนเลย์ซึ่งได้สอนเราถึงแนวทางที่จะรับมือฝ่ายวิญญาณกับความคิดของเราเองนะคะ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วัชรพงษ์วงศ์วาทค่ะ เป็นเนื้อหาแห่งพระวจนะของพระเจ้าที่ท้าทายมากใช่ไหมคะ มันสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรคุณ สวัสดีค่ะ
เมื่อวันที่ข้าได้พบความรักยิ่งใหญ่ ข้าจึงเข้าใจ ความรักที่แท้จริง พระองค์ห่วงใย และทรงเข้าใจทุกอย่างเป็นกำลัง เป็นโลกำบังเข้มแข็ง และข้าจะลืม ความรักพระองค์ได้อย่างไรไม่มีใคร ทรงทำมากมายเพื่อข้า และข้าจะลืม ความรักพระองค์ได้อย่างไรไม่มีใคร ทรงทำมากมายเพื่อข้า ทรงมีพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ อภัยบาปผิดทั้งสิ้นของข้า ใจชีวิตของข้าจากความตายทรงความรักมันคงแก่ข้า ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระองค์ไม่ทรงปลักปลำแม้นเพียง ประทานโลหิตล้างบาปของข้า ฟ้าสวรรค์สูงเท่าใด ความรักพระองค์ใหญ่เท่านั้นคงไม่มีวันข้าจะละทิ้งพระองค์
จิตใจของข้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้า จงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ จิตใจของข้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์
เมื่อวันที่ข้า ได้พบความรักยิ่งใหญ่ ข้าจึงเข้าใจความรักที่แท้จริง พระองค์ห่วงใย และทรงเข้าใจทุกอย่างเป็นกำลัง เป็นโลกกำบังเข้มแข็ง และข้าจะลืม ความรักพระองค์ได้อย่างไรไม่มีใคร ทรงทำมากมายเพื่อข้า และข้าจะลืม ความรักพระองค์ได้อย่างไรไม่มีใคร ทรงทำมากมายเพื่อข้า ทรงมีพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ อภัยบาปผิดทั้งสิ้นของข้า ใจชีวิตของข้าจากความตายทรงความรักมันคงแก่ข้า ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระองค์ไม่ทรงปรักปลำแม้นผิด ประทานโลหิตล้างบาปของข้า ฟ้าสวรรค์สูงเท่าใด ความรักพระองค์ใหญ่เท่านั้นคงไม่มีวันข้าจะละทิ้งพระองค์ คงไม่มีวันข้าจะละทิ้งพระองค์ คงไม่มีวันข้าจะละทิ้งพระองค์
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไรอยู่ไปทำไมแล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอแล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย